สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ นำตัวเลขสวยๆมาแบ่งปันท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ งวดนี้เลขเด่นของเรามี 3 2 4 นะครับเพื่อนๆ ชอบตัวไหนก็ลองนำไป จับชุดเอานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะครับ หากท่านได้โชคได้ลาภจากเลขกลุ่มนี้ก็ช่วยกรุณาเฉียดเงินเล็กๆน้อยๆไปแบ่งปันทำบุญทำกุศลกันด้วยนะครับ ท่านจะทำในด้านไหนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาหรือจะ ช่วยเหลือคนยากคนจนคนตกทุกข์ได้ยาก หรือในกรณีใดๆก็สุดแท้แต่ท่านเห็นเหมาะสมนะครับ ชอบตัวไหนชอบชุดไหน ก็ลองนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันดูนะครับเราได้ คัดตัวเลขสวยๆที่คาดว่าน่าจะมาแบ่งปันท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่า เลขเขาจะออกตัวไหนแต่เราก็ได้นำตามสูตรคำนวณ มาแบ่งปันท่านผู้ชมแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนึกสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม ขอให้รวยๆเฮงๆครับ